สวัสดีครับ ผมนายศุภกร บุญชาติ ม หกทับสามเลขที่ยี่สิบห้าครับ จะมาเล่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงประชากร พจนานุกรมศัพท์สังคมวิทยา ฉบับราชบัณฑิตสถาน ให้ความหมายของการเปลี่ยนแปลงประชากร ไว้ดังนี้ จำนวนคนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงในประชากร ณ ที่ใดที่หนึ่ง ในช่วงเวลาหนึ่ง เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็นับรวมผลของการย้ายถิ่นเข้าด้วย เป็นการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติก็ต้องแยกผลการย้ายถิ่นออกด้วยการเปลี่ยนแปลงในการแจกแจงลักษณะต่างๆ เช่น เพศ อายุ สถานภาพสมรส ของคนที่รวมกันเป็นประชากรที่ใดที่หนึ่ง ชัชพล ทรงสุวรรณวงศ์ ให้ความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากรของการเปลี่ยนแปลงประชากรทำให้องค์ประกอบประชากรเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหตุผลมีสามประการ การเกิด การตาย การย้ายถิ่น องค์ประกอบประชากรที่ส่งผลการเปลี่ยนแปลงประชากรสามประการคือ เกิดการ การเกิดหรือภาวะเจริญพันธุ์ การตาย การย้ายถิ่น การเกิดภาวะเจริญพันธุ์ การเกิดเป็นกรรมวิธีที่ทารกคลอดออกจากครรภ์มารดาแบ่งออกเป็นสองแบบคือ หนึ่ง การเกิดมีชีพ เป็นการคลอดของทารกที่คลอดออกจากครรภ์มารดาไม่ว่าจะครบกำหนดหรือไม่ แต่ถ้าคลอดออกมาแล้วอยู่รอดเพียงหนึ่งวันก็ถือว่าเกิดมีชีพทั้งนั้น การเกิดไร้ชีพ เป็นการตายของทารกก่อนคลอดหรือระหว่างคลอด โดยที่การคลอดหลังจากสตรีตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนขึ้นไปแล้ว และทารกนั้นตายก่อนหรือตายในขณะคลอดปกติ สตรีและคนมีความสามารถในการให้กำเนิดบุตรไม่เท่ากัน วิสัยสามารถของสตรีที่จะมีบุตรได้ตลอดวัยเจริญพันธุ์เรียกว่าความสามารถในการมีบุตร จำนวนบุตรที่เกิดจากบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดเรียกว่าภาระเจริญพันธุ์ การศึกษาภาวะการศึกษาภาวะเจริญพันธุ์ใช้มาตรการวัดหลายมาตรการ ที่นิยมใช้มากได้แก่ อัตราการเกิดหรืออัตราการเกิดอย่างหยาบ จำนวนคนเกิดในแต่ละปีต่อประชากร ในวัยกลางปี หนึ่งพัน คน มีประโยชน์ในการชี้ให้เห็นผลกระทบของภาวะเจริญพันธุ์ สอง อัตราการเจริญพันธุ์ทั่วไป คืออัตราที่หาได้จำนวนคนเกิดในหนึ่งปีต่อสตรีในวัยเจริญพันธุ์ สาม อัตราการเจริญพันธุ์ตามหมวดอายุของสตรี คือจำนวนเด็กที่เกิดจากสตรีในแต่ละหมวดอายุในวัยเจริญพันธุ์ในหนึ่งปีต่อสตรีหนึ่งพันคน หมวดอายุเดียวกัน ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญพันธุ์ หนึ่ง อายุแรกสมรส สอง ระยะเวลาที่ร่วมกัน สาม ความพอใจในบุตรที่เป็นเพศชาย สี่ ระดับค่าครองชีพและค่าใช้จ่าย ห้า ค่านิยมของครอบครัว หก ขนบธรรมเนียมและศาสนา เจ็ด ที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเมืองและชนบท แปด ทัศนคติและการปฏิบัติในการคุมกำเนิด เก้า นโยบายของรัฐ สิบ การเข้าแรงงานและประเภทอาชีพของสตรี